หากพูดถึงความสปอร์ตแล้วความประหยัดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ควบคู่กันนะครับ แต่ไม่ใช่กับคันนี้ครับ กับเจ้า Mazda CX-5 2.2 นะครับ SkyActiv-D คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าความสวยที่มาพร้อมกับความประหยัดเนี่ยมีจริงนะครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยเส้นสายการออกแบบเนี่ยก็คือร่วมสมัยและทันสมัยสุดๆเลย ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 จุด ตัวนี้เนี่ยก็มันก็เชื่อมกับตัว i-Active Sense นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้ง Cruise Control ก็ตามนะครับ หรืออะไรต่างๆที่ มันใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับนะครับ ด้านข้างล้อเห็นไหมขอบ 19 ยางโยโกฮาม่านะครับ ก็เป็นดีไซน์ของตัว Mazda เนี่ยบอกเลยว่าเท่สุดๆเลยลงตัวนะครับ และทำให้รถเนี่ยดูมีมิติเพิ่มขึ้น เพราะแม็กเนี่ยตัดกัน 2 สีนะฮะ ภายในนะครับก็โอ่อ่ากว้างสบายนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย ก็จะไม่ต่างจากตัว CX-3 CX-5 CX-7 มากเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็จะมาเป็นแพลตฟอร์มใกล้ๆกัน <coughs> แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวเห็นไหมครับพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะครับ ปรับเพิ่มลดเสียง แล้วก็ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งนะครับ Adaptive คือตั้งระยะเบรก เซตว่าห่างคันหน้าเตือนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ทางด้านข้างนี่ทางฝั่งนู้นเห็นไหมครับให้น้องลองแพนไปดู มันก็จะมีตัวนะครับ ตัวเห็นไหมครับ ตัวเตือน เตือนว่ารถที่มาด้านข้างนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น Bose นะครับ Bose ทั้งคันเลย 10 จุดลำโพง 10 ดอกเลย บอกเลยว่าแน่นๆ ฟังสบายนะครับ แล้วก็ตัวจอกลางก็มีตัวระบบนำทางให้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆ ของตัวรถเนี่ย ก็จะให้มาค่อนข้างจะครบเลยนะครับ communication ต่างๆ entertainment แล้วก็ตัวนี้ตัวดูอัตราการประหยัดนะครับตัวควบคุมตัวกลาง นี่ดูอัตราเฉลี่ยที่ทำได้นะครับ อันนี้คือจากครั้งก่อนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถดูได้ว่า <coughs> อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยโห20 โลลิตรเนี่ยทำได้แน่นอนประหยัดมากๆนะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัว SkyActiv-D ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับรหัส SH 2.2 ลิตรนะครับ 175 แรงม้า ตัวนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับจูนปรับแก้ใหม่นะครับ หลาย ๆ ส่วนที่ทาง Mazda ทำออกมาเนี่ยก็คือให้เครื่องยนต์เดินเรียบขึ้น <coughs> นะครับ แล้วก็เสียงที่เบาลงนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ก็มาถึงตรงท้ายคลิปแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ Mazda CX-5 2.2 XDL ตัวท็อปคันนี้นะครับ ราคาใหม่ๆ ป้ายแดงเนี่ยล้านเจ็ดกว่า1.77 ล้านนะถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยใหม่ ๆ เลยนะครับ ไมล์50,000กิโลแท้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 879,000 บาท ผมบอกแล้วว่าราคาเนี้ดูในตลาดได้เลยนะครับ ไมล์เนี่ยน้อยจริงๆ แล้วก็สภาพโดยรวมภายในเห็นไหมครับ ข้างหลังเนี่ยเขาไปทำมาปูพื้นมาอย่างดีทุกอย่าง แต่ว่าแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานของการขนของเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Mazda CX-5 2.2 XDL ปี 2018 คันนี้ ราคาอยู่ที่ 879,000 บาท ไมเลจเพียง 50,000 กิโลแท้นะครับ ขอบคุณครับผม